นะคะ พูดถึงชีวิตเมียฝรั่งค่ะ ชีวิตเมียฝรั่งถ้าเราจะพูดถึงว่าที่ป้ามาอยู่ตรงนี้ ป้าจีนะ มาอยู่ตรงตึกเนี้ย มาอยู่นานแล้ว และก็เข้าใจชีวิตเมียฝรั่งมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะเรียนสูงหรือเรียนต่ำหรือเรียนน้อยขนาดไหน ถ้ามาอยู่ตรงจุดนี้ เขาไม่มองเราหรอกว่าเรา เราเรียนดีหรือเรียนสูง ไม่ต้องเอามาพูดเปรียบเทียบกันเลย ยังไงคุณก็เมียฝรั่ง คนเหมือนกัน อย่าดูถูกกันเลย ที่ป้ามาอยู่ตรงจุดนี้ก็คือตื่นเช้ามาก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ทำกับข้าวให้แฟนเสร็จแล้วก็มาออกกำลังกาย สามสิบ นาทีเขาบอกว่าไม่ให้เกินคนเครื่องละ สามสิบ นาที จะได้ไม่ต้องแย่งกัน แต่ตอนนี้ฝรั่งไม่อยู่ไม่ค่อยมาแล้ว เพราะว่าฝรั่งเริ่มกลับประเทศเขาแล้ว ฝรั่งเริ่มกลับแล้วไม่มีไม่มีเลย ฟิตเนสว่างว่างมาก ตอนแรก ตอนแรกฟิตเนสเยอะมาก แย่งกันต้องรอคิวกัน ไม่มีแล้ว ฝรั่งเริ่มเริ่มกลับประเทศเขาแล้วนะ นี่ค่ะ ฝรั่งเขาไม่มีอาบแดดแล้วนะ นี่ค่ะ ฝรั่งเขาไม่มีอาบแดดแล้ว เขากลับประเทศเขาแล้ว เขามาจะช่วง holiday พอช่วงช่วงเดือน ตุลาพฤศจิกาเริ่มมาแล้ว ตุลาพฤศจิกาเขาก็เริ่มมา มาพอหลังจากปีใหม่ เริ่มทยอยกลับแล้วเริ่มบางทีเขามาสี่อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วแต่เขา แต่ส่วนมากประเทศรัสเซีย นี่เขามาเยอะทั่วโลกเขามาตรงจุดนี้ค่ะ แต่ช่วงนี้ คนจีนเขาจะมาซื้อคอนโดนี่เยอะเขากำลัง renovate เยอะมากช่างมาทำเพราะว่าคนจีนเขาจะซื้อคอนโดได้ แต่เขาซื้อที่ดินไม่ได้นะที่ดิน นี่ค่ะ ดูฝรั่งอาบแดดแต่ไม่มี มีน้อย นี่ส่วนมากคนที่มาอยู่ถาวรหรือวีซ่าปีนะ แต่ฝรั่งที่มาท่องเที่ยวเขาทยอยกลับกันแล้ว ที่มาเป็นครอบครัวอะไรเขาก็กลับกันแล้วนะ นี่คืออีกอย่างหนึ่งที่ป้ามาอยู่คอนโด ที่จริงมาอยู่นี้ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วยี่สิบแปดสิบเก้าปี ตั้งแต่ถนนยังไม่มีถนนสายสองตรงนี้เนาะแต่ก่อนมีต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ นี่ข้างสระว่ายน้ำมันจะมีนู่น มันจะมีตึกเอสนั้นก็พวกเราด้วยกันเนาะคือเป็นผู้บริหารร่วมกันตั้งตึก เอส หนึ่ง เอส สอง แล้ว เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เนี่ย ทั้งหมดห้าตึก โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ จะมาอัปเดตเกี่ยวกับ คือฝรั่งเขาเริ่มกลับบ้านกันแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นหน้า high แล้วค่ะ ไม่ใช่หน้า high หน้า low หน้า low ก็คือฝรั่งไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวแล้วค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ